รางวัลเชิดชูสถาบันดีเด่นทรงคุณค่าทางการศึกษา E E C M D D Awards ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์เครือข่ายความเชี่ยวชาญด้านเมคคาทรอนิกส์ ศูนย์ Enmec Enmec ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สำนักวิชาวิศวกรรมและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยราชมงคลตะวันออก โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ทัศพันธ์ สุวรรณทัศน์คณบดีสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และนวัตกรรม ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์ ตลอดระยะเวลาการดำเนินงาน ศูนย์ Enmec ได้แสดงถึงความเชี่ยวชาญด้านเมคคาทรอนิกส์อย่างโดดเด่น พัฒนากำลังคนและการศึกษา ผ่านการสร้างความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมอย่างต่อเนื่อง จากความเชี่ยวชาญและการบริหารจัดการที่มีคุณภาพ ภายใต้พันธสัญญาร่วมยกระดับประเทศกับ E E C ศูนย์ Enmec จึงเป็นต้นแบบการพัฒนาบุคลากรตามแนวทาง E E C Model ทั้ง Type A และ Type B ได้ผลิตกำลังคนมาแล้วกว่า สามพัน คน และกำลังร่วมสร้างบุคลากรตามแบบ Type C ที่ E E C ริเริ่มขึ้นล่าสุด ความโดดเด่นของศูนย์ไม่เพียงอยู่ที่ความเชี่ยวชาญด้านการเรียนรู้ แต่ยังอยู่ที่การประสานความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ทั้งอุตสาหกรรมไทย และผู้ลงทุนจากทั่วโลกทำให้ Enmec เป็นแหล่งผลิตกำลังคนยุคใหม่ ทักษะสูง ให้กับอุตสาหกรรมกว่า ห้าสิบ แห่ง ได้รับคำชื่นชมอย่างต่อเนื่อง นักศึกษาทุกคนมีหลักประกันงานทำตั้งแต่ปีแรก พร้อมกับมีรายได้สูง ได้ทำงานในบริษัทชั้นนำ นี่คืออีกมิติหนึ่งของความสำเร็จของศูนย์ Enmec นอกจากนั้น ศูนย์ Enmec ยังเป็นที่พึ่งของภาคอุตสาหกรรม ที่มุ่งยกระดับปรับฐานการผลิต จากเครือข่ายความร่วมมือกับสถานประกอบการชั้นนำในงานด้านเมคคาทรอนิกส์จากเยอรมัน ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น จีน ล่าสุดมีความร่วมมือยกระดับการผลิตบุคลากรขั้นสูง กับสถาบันระดับโลกอย่าง Shanghai Institution of Technology อีกด้วย ผลลัพธ์ที่เกิดทั้งหมดในช่วงเวลาที่ผ่านมา ที่ทางศูนย์แห่งนี้ได้ประสานสร้างขึ้นนี้ ช่วยระดับปรับสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจนับหมื่นล้าน ศูนย์ Enmec ขับเคลื่อนด้วยความมุ่งมั่น และวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล เป็นศูนย์แห่งการเรียนรู้ นวัตกรรม และพัฒนากำลังคนคุณภาพสูง เป็นพลังแห่งความร่วมมือ และพลังแห่งการยกระดับเศรษฐกิจยุคใหม่ของประเทศ จากวันนี้สู่อนาคตอย่างแท้จริง สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก จึงขอยกย่อง เชิดชูให้ ศูนย์เครือข่ายความเชี่ยวชาญด้านเมคคาทรอนิกส์ Enmec เป็นสถาบันดีเด่นทรงคุณค่าทางการศึกษา E E C M D D Awards ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด